สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสุขุสุขคนครับ วันนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนำพาพี่น้องเฮา มาเอาควายไปเลี้ยงคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง นะครับอยู่ของน้องแนนครับน้องแนนเพิ่นนำควายเข้าใหม่ หลายตัวอยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มีพี่น้องผู้อยู่บ้านใกล้ๆ นะครับเพิ่นมาปันไปแล้ว
เออเรื่องหันกับทายเพิ่นเนาะ
นึงหันก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเพิ่นก็มาเนาะ นะครับเพิ่นก็มาเบิ่งแต่ว่าทีมงานลูกสาวนายฮ้อยก็ลืมถ่ายเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ยังอยู่5ตัวเนาะ ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเมีย4ตัวนะครับส่วนราคาพี่น้องเขาก็ติดตามเบิ่งเอาในคลิป นะครับอ่ะพี่น้องเขามาเบิ่งใหม่นะครับไปกดติดตามให้ทีมงานลูกสาวนายฮ้อยในเด้อพี่น้องเขา ส่วนผู้ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไป ก็เป็นกำลังใจให้กันตัวพี่น้องนะครับคลิปนี้ขอจัก15ไลค์ครับพี่น้องเขาขอให้ทีมงานลูกสาวนายฮ้อยได้ฮู้แน่ว่ามีผู้เบิ่งอยู่นะครับมีผู้ไลค์ให้อยู่ตัว นะครับอ่ะเป็นการเสียเวลาครับบาดนี้นำพาพี่น้องเขาไปทักทายน้องแนนเพิ่นสวัสดีครับน้องแนนครับ
สวัสดีจ้า
ห่างหายไปอาทิตย์หนึ่งเนาะ
จ้ะหญ้าเปียกหลายเสียหญ้ามันใส่ปุ๋ยจะบอกโมออก
เนี่ย ครับปลูกโมกับปลูก
แม่นใครอยากรับก็ส่งได้จ้ะโลละ3.50 บาท
ปลูกพันธุ์หยังน้องแนน
ไอ้ คิมสัน
กินสันเนาะ
แม่น
ปลูกจากไรครับ
ปลูก6 ไร่
ยากเนาะเวียกหลาย
แม่น
ทีมงานลูกสาวนายฮ้อยกับมาแล้วที่พี่น้องแต่ว่าบ่เห็นน้องแนนน้องแนนบ่อยู่บ่ค่อยอยู่บ้านอยู่ช่องนะครับเลยบ่ได้ถ่ายให้กันเอ้า นะครับถ้าพี่น้องเขาอยากได้ฝากเบอร์โทรพิกัดบ้านนะครับ
เบอร์โทรก็0809694817จ้ะ Facebook กับประกาศสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทย บ้านกับบ้านโพโลตำบลโนนโอ่งอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
ทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นมาให้แล้วครับพี่น้องอยู่หน้าจอตอนนี้ล่ะนะครับเขาจะเบิ่งกันจังไหนครับน้องแนนนี่
เอายกชุดหาตูเลยจ้ะ
ไปเที่ยวเดียวเลยเนาะ
แม่นแต่มันมีสองขอก
มีสองขอกแต่ว่าน้องแนนเพิ่นจะเปิดโลกไปเลย
แม่น
หาตัว
จ้ะ
อ่ะก็เขาไปเบิ่งในคอกเนาะไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องไปนำพาพี่น้องเขามาเบิ่งคอก
จ้ะ
แรก นะครับมีอยู่3ตัว เป็นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมีย2นะครับตัวผู้ตัวไหนคือน้องแนน
ตัวใหญ่นี่จ้ะ
ตัวผู้ตัวหนานี่เนาะ
ตัวยืนอยู่นี่ใหญ่ แม่น
ตัวผู้ด้วยพี่น้องตัวนี้ตัวหันหน้ามาเนี่ยนะครับคือตัวผู้
ตันกีลือนี่ล่ะ
อายุเฉลี่ยเลยตรงนี้3ตัวนี้นะครับอายุประมาณจักเดือนครับ
3 ถึง 4จ้ะ
3 ถึง 4 เดือน
แม่น
ตัวผู้เนี่ยจะ4 เดือนแล้วไป
ได้แล้วจ้ะ
4น่าจะ4กว่าแล้วเนาะ4 กว่าแล้วโอ้ยนางตัวนอนๆนั่นไหม ไปนอกเพิ่นถึงกันตรงนี้ ลูกกี่ละ เอานี่ครับพี่น้อง
คู่นี่ตัวแม่
คู่นี้เนาะยางน้ำกันซองรองนี่พี่น้องนี่2 ตัวนี้เป็นตัว่เมียนะครับ
จ้ะ ตัวแม
โอ้หูจักประวัติบ่ตรงนี้
บ่จ้ะอันนี้ตัวผู้
โอ้โหเนาะ ตัวผู้เอานี่3ตัวด้วยครับพี่น้องคอกแรกมี3ตัว
จ้ะ
เอาที่เปิดยกเลย
แม่น
ยก5ตัว
ยกห้าตัวจ้ะ
เขาเบิ่งตัวก่อนนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่นะครับประมาณนี้ คือตัวเมียครับ ธรรมดาเด้อพี่น้องตาเต็มมาเลย
จ้ะ กะสิลูกหลอดอยู่ดอกมั้งสองตัวนี่
ครับ ตัวหนึ่ง ตัวเมียครับ อันนี้ครับพี่น้องเขา อีกสองตัวอยู่คอกนั่นเนาะ
จ้ะ
นี่ครับพี่น้องอีกสองตัว สองตัวนี้น้องแนนรู้จักประวัติบ่
บ่จ้ะ
บ่รู้ประวัติเนาะอายุเลยครับ
ก็สิ2 3 3 เดือนขึ้นแล้วจ้ะ
3 เดือนขึ้น
3 ถึง 4นี่ล่ะส่วนมากจะแต่เกรดใส่3
ครับ
เดือนขึ้นไปจ้ะ
ใส่รอดตายแล้วบอกง่ายๆซะ
แม่น
นะครับคอกนี่เป็นตัวเมียเด้อพี่น้องสองตัวนี้ นะครับ สองตัวเลยประมาณนี้เดี๋ยวติดตามราคาให้ครับพี่น้องเอาบาทที่หนึ่ง
ตัวผู้พี่มันหนาคอกนี่หนานี่เป็นตะเลี้ยง
บาทที่นี่พี่น้องเขาอยากรู้ราคาครับหาตัวนี้น้องเนี้ยเปิดเวลาไปไหนครับ
เปิดไว้23จ้ะ23,000จ้ะ
23,000 บาทครับพี่น้องเขา
จ้ะคุยกันได้เฉลี่ยแล้วก็ตกตัวละ4,600
4,600
จ้ะก็ต่อรองเอา
เป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
แม่น กันค่าขนส่งนำจ้ะ
ครับพี่น้องเขากะต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับ23,000 บาท
จ้ะมีตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสี่
นะครับพี่น้องเขาอยู่ใกล้ๆแลนเขาว่าเบิ่งก่อนนะครับหาตัวนี้23,000
มึงเนี่ย ออกเนี่ย
บาทครับ
ถ้าผู้ใดคิดว่าโอ้ยเงินราคานี้ได้หาตัวก็ปิดเลยจ้ะ
ครับ
มัดจำ
การขนส่งเขาส่งจังไดอย่างนี้
ก็รับผิดชอบให้150 โลจ้ะ
คลิปนี้เอาเป็น150 โลเนาะ
แม่นนอกนั้นถ้าเกินไป200ก็ซ่อมเอง50 โลจ้ะ
ครับ
ประมาณนั้น
ก็
เพราะว่าได้จ้างเพิ่น
ยังวันจะเลี้ยวเนาะตรงนี้เนาะ
จ้ะ
เอานะครับพี่น้องครับประมาณนี้ นะครับ5 ตัว ตัวนี้ตัวนั้นมันเหนียว ผมมีตำหนิมองได้ดอกเนาะ
บ่จ้ะ
ปอด
ก็คุยซ้ำคุยหน่อยล่ะจ้ะไปทายพยาธิไปเลี้ยงเกาเอาจ้ะ
ครับ
เกรดใส่3-4 เดือนจ้ะ
ย่างนี่งามอยู่ดีเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเขา งาม
ขามันใหญ่ดี
ก็งามทุกตัวเลยพี่น้อง
แม่นก็ สมเงินแหละเนาะเฉลี่ยใส่กันเอาตัวน้อยตัวใหญ่
สมราคา ครับ
อันนี้คือส่งให้ราคา4,900ก็ต่อรองเอา ชุด
4,600
4,600เออแม่น
4,600มัน4,900
4,600ก็
ครับ
23,000ก็ต่อเอา
เป็นราคาเปิดราคาห้อง
แม่น
พี่น้องเขาต่อรองเอาด้วยครับ นี่บักลาครับตัวนี้ งามอยู่ด้วยพี่น้อง
งาม มึงเนี่ย หางก็ดีโอ้ยผูหน่อยตัวนี้
ครับ ห้องนี้ก็มีสองนะครับสองตัวนี้ก็เป็นเตา
จ้ะ
นะครับ ไปฉีดยาถ่ายพยาธิ
แม่น
นะครับฉีดยาบำรุงขึ้นนี่ก็ว้ายซ้ำสูบลมเข้าท้องมาดิพี่น้องไปองลงองลงขึ้น นะครับอ่ะมีประมาณนี้เนาะ
จ้า
นะครับฝากเบอร์โทรพิกัดไหมนะครับตรงนี้ครับ
เบอร์โทรก็0809694817จ้ะเฟซบุ๊กกะปะกาสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทยจ้ะสิทธิ์กะซอเสียสลีต่อเต่าจ้ะบ้านกะบ้านโพโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอานะครับมาบ่ถือก็โทรหาน้องแนนเพิ่นได้
จ้ะถ้าผู้ใดเห็นคลิปแล้วก็ฝากโทรเลยนะจ้ะแม่นบ่หั่นพยายามโทรมาแล้วเอาคือเบิดไว้แท้ก็บ่เข้าใจคือกันแล้วว่าราคานี่เพิ่นก็
ครับ ครับ
ปิดเลย
ผู้เพิ่นถาเบิ่งคลิปเพิ่นก็ถาเนาะเพิ่นก็รอ
แม่น แม่นผู้เพิ่นติดตามแล้วมันก็เด้งไว้เนาะถ้าว่างผู้เพิ่นก็เบิ่งแหม
ครับ เออ
ก็ได้ปิดไว้
อืม
ที่จริงมันก็ได้มาเต็มทุกคอกล่ะจ้ะทุกมื้อเมื่อวานเพิ่นก็มาเอาคอกนี้ไปส่งเนาะ
ครับ อืม
งาม
มันมา
ตัวนี้บ่ละลงอยู่
ครับแบบว่าง่ายๆมาฮอดกะพี่น้องเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็มาก่อน
ลูกของไอ้เก้าบ่ แม่น บางเที่ยเพิ่นก็โทรมาว่ามาไปก็มาแล้วมาเบิ่งเพิ่นก็เอาสองคอกนี้ไป
ครับ ว่างหมู่วานหมู่ก่อนทีมงานลูกสาวได้ห้อยทายแล้วดิพี่น้อง
บ่ได้ลงซ้ำ
บ่ได้ลงหลังนี้โทรยกเลิกก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่น
ลบคลิปเลยก็เลยวางเลย
มาเหมาไปก่อนก็เลยเอ้าเป็นหยังนะครับคลิปหน้ายังถ่ายคลิปนี้มาบุกมาเลยพี่น้องกันบ่ได้ถ่ายนะครับเอ้ามีประมาณนี้เนาะ
จ้า
5 ตัว นะครับในราคา23,000 บาท
จ้า
นะครับเป็นราคาเปิดราคาห้องของโรงแรม พี่น้องเขากับต่อรองต่อลงเรา นะครับ เป็นยังไงครับพี่น้องตัวโยเงียโยเงียเลยเป็นตัวผู้ตัวเดียว นะครับ ประมาณนี้น้องแนนเนาะ
จ้า
ทีมงานลูกสาวหอยก็สิไปหมู่อื่นตัวพี่น้องเขาไปหาทำงานขายแตงโมแล้ว นะครับเอาคลิปหน้าจะว่ากันไหมคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวได้ห้อยขอกับตรงนี้ลาพี่ลาน้องเลยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า